ยืนฟังฟังผู้เฒ่าพูดเนี่ยแต่เข้าใจนะพงเนาะ
พยายามศึกษาอยู่
ใช่ไม่แนวทางของฉันที่เธอฟังอยู่เนี่ยเธอว่า
ครับครับเข้าใจ
ถูกไหม
อ่า
อย่างพงไปโฆษณาเนี่ยสกาวสืบสายเชื้อเนี่ย สามเดือนแล้วมีลูกค้ากี่คน
หนึ่งคน
นั่น เพราะพงนั่งฟังสปอร์ตเองอะ
เชื่อไหมฮะหนึ่งคน เขาบอกว่าจะจะดึงคนบนดอยมาคุณเตรียมรับลูกค้าไหมฮะ มีมาหนึ่งคนครับไม่ใช่คนบนดอยแต่คนข้างล่าง บอกฟังจากวิทยุมาสามเดือนนะหนึ่งคนบอกฟังจากวิทยุมา
บอกเดี๋ยวกูจะไปซื้อตู้เย็น ไอ้มึงบอกนะมึงฟังวิทยุกูมาซื้อ เพื่อนเพื่อนหนูเยอะด้วยอ่ะ เอาอย่างเดียวอ่ะเอาจากวิทยุเราอย่างเดียวผมก็หูสูบหลงมาจากวิทยุอย่างเดียว บางคนก็อาจจะไอ้นี่ก็ได้พง
ฮะ
ก็อาจจะฟังมาแต่ก็ไม่ได้บอกแกก็ได้ น้องเนี่ยอะไรอ่ะ